คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูนะคะว่าในเดือนมีนาคมปี 65 นั้น คนที่เกิดแต่ละวันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ วันนี้คิวของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ มาดูกันว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในเดือนมีนาคมนะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ เดือนมีนาคมนะคะ The Chariot นะ Eight of Swords นะคะ Temperance นะคะ King of Pentacles นะคะ Two of Wands นะคะ Queen of Wands นะคะ Eight of Pentacles นะคะ Six of Swords นะคะ Ace of Pentacles นะคะ และสุดท้ายค่ะ Four of Wands นะคะ จะบอกว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะในเดือนมีนาคมต้องบอกว่าดูจากพลังงานนะคะนะต้องบอกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างเก่งนะ เป็นคนมีความสามารถ เป็นคนลุยๆนะ ไม่ว่าจะเจอกับความท้าทายอะไรคุณก็จัดการได้หมดลุยได้หมด แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย ต้องบอกอย่างนี้เป็นคนเก่งมากๆ มีความสามารถมากๆนะคะ ช่วงเวลานี้นะอาจจะเกิดขึ้น อยู่ หรืออาจจะ เกิดขึ้นมาพักหนึ่งแล้วก็เป็นไปได้นะ ไม่ว่าคุณจะเปิดมาช่วงไหนก็แล้วแต่นะ ก่อนเดือนมีนานะ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอยู่หรือกำลังเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะ คุณอาจจะรู้สึก เหมือนกับ มืดแปดด้านเหมือนมีอะไรมาลุมเล้าจัดการไม่เสร็จสักทีนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนาะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ แต่จะบอกคุณว่าให้คุณทำใจให้สบายทุกปัญหามันมีทางออกทางแก้อยู่ ไม่ต้องซีเรียสนะ ทุกอย่างมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะวัน เวลามันไม่ได้หยุดอยู่กับที่มันค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ ทุกปัญหาก็เช่นเดียวกัน มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่เกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายไปเรื่อยๆนะดูเหมือนดูจากพลังงานนะเหมือนคุณกำลังถอยออกจากสิ่งที่คุณไม่โอเคแล้วล่ะนะอะไรที่คุณไม่โอเคอะไรที่คุณรู้สึกอึดอัดใจ คุณกำลังเดินออกจากมันแล้วนะคะ ออกจากจุดนั้นแล้วนะคะ ดูเหมือนคุณจะมีการติดต่อสื่อสารเจรจากับต่างประเทศนะ หรือว่าเป็นงานที่มีการติดต่อสื่อสารกับคนต่างถิ่นต่างที่ก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ดูพลังงานต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆ มีความสามารถมากๆจริงๆนะ ดูจากพลังงานเหมือนคุณจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรบางอย่างนะ มีการจัดสมดุลชีวิตของตัวเองใหม่ ซึ่งมันจะทำให้คุณมีสมดุลชีวิตที่ดีขึ้นในเดือนมีนาคมนะ แล้วก็จะบอกว่า ดูจากพลังงานนะ คุณยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งทำยิ่งดี ยิ่งทำมีโอกาสปังนะ มีผู้ชายนะมา support นะ มาเปย์คุณนะ หรือเป็นไปได้ว่าดูการงานอะไรต่างๆของคุณอาจจะมีความมั่นคงมากขึ้น มีการเงินที่มั่นคงมากขึ้นนะ มีโอกาสร่ำรวยนะ มีโอกาสร่ำรวยนะ ต้องบอกอย่างนี้ มีโอกาสดีๆ มีสิ่งดีเข้ามานะ ด้วยความที่คุณตั้งอกตั้งใจเนาะ ตั้งอกตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดความมั่นคงในการงานการเงินกับคุณนี่แหละ และแน่นอนว่ามันมีโอกาสที่จะ มีความมั่นคงเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะในอนาคตนะคะ นี่คือพลังงานภาพรวมนะคะ เดี๋ยวมาเจาะทีละเรื่องกันนะ เจาะทีละเรื่องกัน เริ่มจากการงานก่อนงานนะ งานประจำบางคนทำงานออฟฟิศเนาะ งานประจำงานออฟฟิศ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำที่เป็นอาชีพทั่วไปก็แล้วแต่นะ ธุรกิจหรืออะไรต่างๆที่เป็นงานประจำนะ เอางานประจำก่อนเป็นอย่างไรนะ Knight of Wands นะคะ Four of Pentacles นะคะ และ Page of Swords นะคะ ในเรื่องของการงานนะ งานประจำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าจะเป็นงานออฟฟิศก็แล้วแต่นะ ดูจากพลังงานเหมือนมีอะไรต้องลุยต้องจัดการ ซึ่งคุณจะผ่านไปได้นะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองเลย แล้วก็ไม่ต้องใจร้อนนะ ค่อยๆจัดการไปนะ คุณทำได้อยู่แล้วนะ แล้วก็ เหมือนช่วงเวลานี้มีการเก็บตัว คุณอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้น อาจจะไม่ค่อยได้ไปพบปะสังสรรค์กับใครเท่าไหร่เนาะ เหมือนทำงานแบบ เก็บตัวนะคะ ไม่ได้เป็นงานที่จะต้องไปพบปะผู้คนอะไรยังไงเท่าไหร่เนาะ อาจจะด้วยช่วงเวลานี้มันเป็นแบบ social distancing เนาะ ยังโควิดยังคงอยู่ ก็เลยเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึง แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการเก็บเงินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเอ่ย หรือว่าจะเป็นงานประจำทั่วไปที่เป็นพนักงานออฟฟิศก็แล้วแต่นะ ช่วงเวลานี้เหมือนคุณค่อนข้างจะทำงานแบบเก็บตัวนะ หรืออาจจะไปเน้นออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็มีอะไรที่ต้องจัดการฝ่าฟัน แต่คุณจะสำเร็จ จะลุยได้สำเร็จได้อย่างแน่นอนนะ พลังใจคุณมา พลังใจคุณแข็งแกร่งนะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจัดการได้หมดนะคะ ต่อมาค่ะ อาชีพเสริมหรือรายได้เสริมของคุณนะ อาชีพเสริมของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ในเดือนมีนาคมนะคะ Nine of Pentacles นะคะ King of Wands นะคะ และ Three of Wands ว้าว ในเรื่องของอาชีพเสริมต้องบอกว่าดูจากพลังงานนะดีมากๆเลยนะ มีโอกาสคืออะไรที่คุณคิดคุณวางแผนไว้มีโอกาสที่จะลงมือทำได้ชัดเจนเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเดือนมีนาคมนะ แล้วก็จะบอกว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถด้วยนะ ดูงานอาชีพเสริมของคุณมันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ ด้วยความสามารถของคุณศักยภาพของคุณความรู้นะที่คุณเรียนรู้พัฒนาตัวเองเสมอนะ แล้วมีโอกาสทางการเงินเข้ามาด้วยจ้านะ จะทำให้คุณสามารถเลี้ยงดูปูเสื่อดูแลตัวเองแบบกินอยู่ได้อย่างสบายเลยต้องบอกอย่างนี้นะทำให้คุณได้มีชีวิตอย่าง สุขสบายเลยอ่ะก็คือแบบหาเงินแล้วก็อยู่ได้แบบสบายมากๆเลยนะ อาชีพเสริมปังมากๆดีมากๆนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องการเงินการเงินเป็นอย่างไรในเดือนมีนาคม คนเกิดวันพฤหัสนะการเงิน Four of Cups นะคะ Three of Cups นะคะ แล้วก็ Six of Cups นะคะ ว้าว ต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินนะ เหมือนจะมีคนเก่าๆ ใครเก่าๆ นะ หรือว่าคนต่างวัยมาหยิบมายื่น โอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อเรื่องการเงินก็เป็นไปได้นะ อันดับแรกมันเป็นเรื่องของความรู้สึกก่อนนะ มันจะทำให้คุณสุขกายสบายใจหรือการกลับไปหาคนเก่าๆทำให้คุณรู้สึกสบายใจก็เป็นไปได้นะมีโอกาสเฉลิมฉลองนะเป็นไปได้ว่าในเรื่องของการเงินสิ่งที่คุณหวังคุณฝันคุณปรารถนามีโอกาสสำเร็จสูงเลยได้เฉลิมฉลองนะมีลูกค้าเข้ามีใครเข้าจนรับไม่ไหวเลยนะมีโอกาสทางการ งานทางการธุรกิจที่ค่อนข้างดีนะและส่งผลทางการเงินให้มันการเงินมันดีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเป็นไปดังใจต้องบอกอย่างนี้การเงินเป็นไปดังใจเลยนะมีโอกาสดีๆเข้ามามีโอกาสทางการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะการงานการเงินการเรียนนะการเรียนเป็นอย่างไรคนเกิดวันพฤหัสนะคะเดือนมีนาคมการเรียน Three of Pentacles นะคะ Justice นะคะและ Nine of Wands นะคะในเรื่องของการเรียนบางครั้งบางทีอาจจะรู้สึกอึดอัดใจบ้างเนาะอยากจะออกจากจุดนี้เต็มทนอยากเรียนจบแล้วอยากสอบผ่านแล้วอยากสอบให้มันผ่านแล้วอะไรทำนองนี้นะอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะขอให้คุณทำใจ ให้ร่มๆเนาะแล้วก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะเรื่องบางเรื่องก็ต้องรอเวลาต้องใช้ระยะเวลานะขอให้คุณลงมือทำให้เต็มที่นะตั้งใจอ่านหนังสือสอบตั้งใจทบทวนบทเรียน ทำให้เต็มที่นะลงมือทำให้เต็มที่นะคะตั้งใจให้เต็มที่นะ แล้วก็ เหมือนมีเรื่องให้ตัดสินใจด้วยเช่นเดียวกันอาจจะเป็นเรื่องการบ้านงานหรืออะไรต่างๆนี่แหละนะคะซึ่งคุณจะทำมันได้คือต้องบอกว่าคุณมีพลังในเรื่องของความสำเร็จค่อนข้างสูงนะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณลงมือทำให้เต็มที่นะตัดสินใจให้ดีที่สุดนะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา อาจจะมีคนมาชวน ทำนู่นทำนี่หรือว่ามาช่วยงานคุณก็เป็นไปได้นะทั้งในเรื่องของการบ้านอะไรต่างๆนะอาจจะมีเพื่อนมาขอรวมกลุ่ม รวมทีมด้วยหรือว่าเรื่องของการสอบก็อาจจะมีคนมาขอติวอะไรด้วยก็นี่แหละเป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณนะโอกาสในการสอบต้องบอกมีโอกาสสอบผ่านสอบได้แล้วก็มีโอกาสเรียนจบอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้ว อย่ากังวลมากไปทำใจให้สบายๆลงมือทำให้เต็มที่เตรียมตัวให้พร้อมมีโอกาสสอบผ่านสอบได้แล้วก็เรียนจบอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะสุขภาพเป็นอย่างไรคนที่เกิดวันพฤหัสเดือนมีนาคมสุขภาพเป็นอย่างไร Ten of Wands นะคะ The High Priestess นะคะและ The Empress นะคะขยายนิดหนึ่งในเรื่องของสุขภาพต้องบอกว่าดูจากพลังงานนะอาจจะมีปวด เมื่อยเนื้อตัวนี่แหละปวดขาปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังอาจจะแบกหามของเยอะหรือว่าต้อง ยกอะไรหนักๆนานๆเนาะหรือว่านั่งท่าเดิมนานๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะจะปวดแขนปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังนะคะแล้วก็ดูจากพลังงานเหมือนจะต้อง บางครั้งบางทีนะอาจจะมีการใช้ พลังงานเนาะกระแสจิตหรืออะไรต่างๆค่อนข้างมากนะคะเวลาให้ตัวเองพักผ่อนด้วยนะคะ บางครั้งบางคนอาจจะต้องใช้พลังงานเยอะนะในการทำสิ่งต่างๆนะเพราะฉะนั้นแล้วหาเวลาให้ตัวเองพักผ่อนนะคะแล้วก็ อาจจะระวังในเรื่องของเป็นหวัดอะไรต่างๆอากาศเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของโรคอ้วนนะคะหรือว่าปวดท้องนะ นะบางครั้งบางทีช่วงชีวิตอย่างที่บอกไป happy นะอาจจะกินเยอะ happy เกิน happy ก็เลยกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าบางครั้งบางทีอาจจะมีปวดท้องเนาะอาจจะ ปวดท้องจากการที่เรื่องอาหารการกินอะไรต่างๆนี่แหละก็ระวังในเรื่องของอาหารการกินให้ดีแล้วกันนะแล้วก็ปวดเมื่อยร่างกายนะก็ พยายามยืดเส้นยืดสายตัวเองนะดูแลตัวเองให้ดีๆพักผ่อนให้เต็มที่แค่นี้นะมันพลังงานไม่ได้ดูอะไรมากมายนะแค่นอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ยืดเส้นยืดสายนะดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะเหนื่อยนะก็พักแป๊บนึงนะแล้วก็สู้ใหม่นะ แล้วก็ จัดการบริหารจัดการ ร่างกายตัวเองอย่าใช้งานหนักมากเกินไปนะคะก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ต่อมาค่ะการเงินการงานการเรียนความรักเนาะความรักคนโสดเป็นอย่างไรคนโสดที่เกิดวันพฤหัสเดือนมีนาคมคนโสดเป็นอย่างไร Ten of Pentacles นะคะ Eight of Cups นะคะ The Sun ว้าวคนโสดต้องบอกว่าคนบางคนอาจจะเพิ่งออกจากความสัมพันธ์เดิมๆมาก็เลยเพิ่งโสดก็เป็นไปได้นะช่วงเวลาหลังจากนี้นะจะมีสิ่งดีๆเข้ามามีคนดีๆเข้ามานะต้องบอกว่าทำให้ครอบครัว สร้างความสดใสพลังงานสดใสกับตัวคุณมากๆนะอาจจะมีคนเข้ามาหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะกลับไปอยู่กับครอบครัวมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข happy มากๆค่ะช่วงเวลาหลังจากนี้นะคนโสดนะ หรือใครที่ ไม่โสดมานานมากแล้วก็เป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้จะ happy มากๆนะ happy กับครอบครัว happy กับคนในครอบครัวนะและอาจจะมีคนดีๆเข้ามาหลังจากนี้นะคะดีมากๆเลยสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนค่ะความรักเป็นอย่างไรคะคนเกิดวันพฤหัสนะในเดือนมีนาคมนะ Death นะคะ The Tower นะคะ The Magician ว้าวมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนในเดือนมีนาคมนะคนที่สถานะไม่ชัดเจนอะไรที่มันไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะชัดเจนแน่นอนนะมีการจบจากสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับกระทันหันและแน่นอนว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้แน่นอนค่ะ อะไรไม่ชัดเจนชัดเจนแน่นอนอะไรที่ไม่โอเคเดี๋ยวออกไปเองนะคะจะมีสิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะมีความโชคดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะมีแฟนอยู่แล้วนะคนที่เกิดวันพฤหัสเดือนมีนาคมความรักเป็นอย่างไรเนี่ยมาดูสิ Queen of Swords นะคะ King of Swords นะ แล้วก็ The Emperor นะคะจะบอกว่าดูจากพลังงานนะในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักช่วงเวลานี้นะเหมือนทั้งเขาและคุณนะทั้งแฟนคุณนะแล้วก็ตัวคุณเองนะคะดูจะมีพลังงานในเรื่องของการต้องจัดการสิ่งต่างๆค่อนข้างมากทีเดียวนะอาจจะไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องอะไรที่ต้องสะสางซะมากนะทั้งคู่เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องหาเวลาเติมความหวานให้กันสักหน่อยนะหรือบางครั้งบางคนอาจจะต้องหาเวลาให้กันและกันให้มากขึ้นไปพักผ่อนนะไปเที่ยวบ้างนะสมดุลชีวิตให้ดีนะคะ แล้วก็มันจะได้ดึงดูดกันและกันนะให้มาใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างแบบเติมความหวานอย่าง happy เพิ่มมากขึ้นนะเหนื่อยล้าจากงานจะได้มีการเติมพลังดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นนั่นเองนะบางครั้งบางทีโฟกัสเรื่องงานมากไปนะเพราะฉะนั้นแล้ว สมดุลเวลาสมดุลชีวิตให้ดีนะคะแล้วก็หาเวลาพักผ่อนไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะจะได้เติมความหวานให้แก่กันได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่ในวันนี้สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะในเดือนมีนาคมนะว่าชีวิตคุณจะมีอะไรบ้างนะต้องเตรียมการอย่างไรบ้างเพื่อ เป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณนะคะแล้วก็ตามธรรมเนียมค่ะแม่หมอจะหยิบไพ่หนึ่งใบนะเป็นไพ่ธรรมะในการ เป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณนะคะเพื่อ ใช้ชีวิตได้อย่างตื่นรู้เบิกบานแล้วก็มีความสุขนะคะไพ่ที่คุณได้นั่นก็คือรู้เท่าทันโลกธรรมนะคะสัมผัสสิ่งใดอย่างไม่รู้เท่าทันสิ่งนั้นจะนำทุกข์มาให้สัมผัสสิ่งใดอย่างรู้เท่าทันสิ่งนั้นจะนำสุขมาให้การรู้เท่าทันคือรู้ว่าโลกธรรมเช่น สรรเสริญหรือนินทาเกิดอย่างไรมันอยู่ได้อย่างไรมันดับไปอย่างไรมันมีคุณหรือข้อดีอะไรบ้างมีโทษอะไรบ้างการรักษาจิตใจไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นต้องวางใจอย่างไรมันไม่ง่ายแต่การพยายามทำสิ่งที่ไม่ง่ายก็ไม่ยากสำหรับผู้มีศรัทธาสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าให้คุณเข้าใจโลกธรรมนั่นแหละมี ลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทาเป็นปกติธรรมดาของโลกใบนี้นะคะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไปนะคุณมันมีคุณอย่างไรมันก็มีโทษ ด้วยเช่นกันทั้งทุกสิ่งทุกอย่างมีคุณและมีโทษในตัวมันเองมีดีและมีเสียในตัวมันเองในดีมีเสียในเสียมีดีเป็นเช่นนี้เป็นปกติ ของโลกมนุษย์เป็นธรรมดาธรรมชาติของโลกมนุษย์นะอย่ายึดมั่นถือมั่นเมื่อใดเรายึดมั่นถือมั่น นะ เมื่อนั้นเราก็จะทุกข์เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ มีดีมีเสียมีดีมีเสีย วางใจเป็นกลางๆวางใจให้แบบเห็นมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็โฟกัสอยู่กับ สิ่งที่เป็นปัจจุบันโฟกัสอยู่กับลมหายใจการสวดมนต์การคิดถึงสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นกุศลนะคุณก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็มีความสุขนะคะนี่คือ ธรรมนะหลักธรรมคำสอนที่ เป็นแนวทางเป็น guideline ให้กับคนที่เกิดในวันพฤหัสในเดือนมีนาคมที่มาฟังคลิปนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้ทุกๆช่องทางของแม่หมอเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในทุกๆช่องทางเลยนะคะขอทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย